รัศมีแขส่งทนายความไต่สวนมูลฟ้องคดีหมิ่นประมาทที่ไฮโซแชมป์ฟ้องกลับ มีย่าเผยพ่อพีททองเจือเป็น acting coach ส่วนตัวช่วยปรับเรื่องการแสดง ฝากเสยาอัปเดตอาการไทรอยด์ดีขึ้น ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอ็มอู๋มาแล้วนะคะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Pop News Daily ด้วยค่ะ
ครับผมวันนี้ไปกันไวๆนะฮะเวลาของเราน้อยมากนะครับ
ค่ะ
มาดูกันที่เรื่องราวของคุณรัศมีแขฟ้าเกื้อล้นกันหน่อยนะฮะหลังจากที่เป็นนางเมขลาลอกแก้วไปเมื่อช่วงปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็เรียกว่ามีคดีความกันไปคือโดนคุณแชมป์จิรัตน์เนี่ยเขาปาแก้วใส่นะฮะทีนี้หน้าก็เป็นแผลปรากฏว่าคุณแชมป์ก็ฟ้องรัศมีแขในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยนะฮะคือคุณแขเนี่ยเขาอาจจะแบบมีการฟ้องร้องในเรื่องของการทำร้ายร่างกายใช่ไหมโดนมาแบบนี้เนาะแต่ปรากฏว่าคุณแชมป์ไม่ยอมเหมือนกันนะเรื่องนี้นะ
ใช่ งงตอนที่เราอ่านข่าวจำได้ไหมเราก็งงว่าเอ๊ะเขาไปหมิ่นประมาทอะไรกันตอนไหน
อันนั่นน่ะสิ
ค่ะ
เมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนะครับศาลอาญารัชดานะฮะนัดไต่สวนมูลฟ้องครั้งแรกซึ่งคุณรัศมีแขได้ส่งทนายความส่วนตัวมาเนื่องจากว่าเจ้าตัวนั้นติดธุระนั่นเองไม่สามารถเดินทางมาร่วมรับฟังด้วยได้คราวนี้ก็เลยส่งทนายเจนเธอบอกว่าตั้งใจจะมาค้านเต็มที่เลยนะ เรียกว่าค้านออกมาตั้งแต่เนี่ย
พร้อมทำงาน
สตาร์ทรถเลยแต่ต้องหอบหลักฐานมาเก้อเนื่องจากว่าคู่กรณีและทนายความของอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยไม่มีใครเดินทางมาเลยมีเพียงเสมียนทนายที่มายื่นเอกสารบอกว่าขอเลื่อนการไต่สวนมูลฟ้องออกไปก่อนนะครับโดยให้เหตุผลว่าทนายความเนี่ยมีการเดินทางไปพื้นที่เสี่ยงเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เรื่องของการกักตัวก็ต้องมาแล้วทีนี้เอ๊ะทำไมเขาไม่บอกกันก่อนนะ
อ๋อไม่สะดวกไม่สะดวก ค่ะ
มีการไปเกอร์แบบนี้นี่เป็นพี่ก็โมโหเหมือนกันนะ
เออ
ซึ่งศาลก็จะนัดอีกทีในวันที่ 7 มิถุนายนนี้นะครับพร้อมระบุในรายงานด้วยว่าต้องการให้ทั้งโจทก์แล้วก็จำเลยเนี่ยมาศาลด้วยตัวเองเผื่อว่าจะมาคุยไกล่เกลี่ยกันต่อหน้าศาลแต่ถ้าเกิดว่าวันนั้นยังคุยกันไม่รู้เรื่องก็จะไต่สวนต่อเลยนะครับส่วนคดีที่พี่แขเนี่ยเขาฟ้องร้องคุณแชมป์ในข้อหาทำร้ายร่างกายที่ศาลแขวงพัทยาทนายเจนบอกว่ายังคงดำเนินต่อไปนะฮะซึ่งถ้าหากว่าในวันที่
ค่ะ
7 มิถุนายนนี้เคลียร์เรื่องหมิ่นประมาทกันลงตัวแต่ว่าเรื่องของการทำร้ายร่างกายมันคนละส่วนกันมันคนละคดีกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังคงเดินหน้าฟ้องร้องกันต่อไปนั่นเอง
วันนี้เป็นนัดไต่สวนมูลฟ้องฝั่งโจทก์ แต่ว่าวันนี้ทางทนายฝั่งจำเลยเองเนี่ยทางทีมผมเองเนี่ยก็มาพร้อมแหละ แต่ว่า พอถึงวันนัดวันนี้ก็ทางฝั่งทนายเขาขอเลื่อนคดีครับขอเลื่อนไต่สวนมูลฟ้องไปนัดถัดไปก็จะเป็นนัดวันที่ 7 มิถุนา ซึ่งในวันที่ 7 มิถุนาเนี่ยศาลท่านเนี่ยก็ อยากให้คู่ความทุกคนเลย มาศาล ท่านอยากให้มาศาลและมาคุยกันต่อหน้าท่าน ถ้าวันนั้นคุยกันแล้วไม่ลงตัวยังไง ก็ไต่สวนต่อเลยศาลท่านมองว่าคดีหมิ่นประมาทเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตครับมันเป็นเรื่องที่ยอมความกันได้ก็เลยอยากให้มาคุยกันส่วนคดีที่รัศมีแขฟ้องอาญาไว้โดยที่ผมฟ้องไว้ที่ศาลแขวงก็อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง ก็อย่าเอามาปะปนกัน
แสดงว่าตอนนี้มี2คดีที่เขาบอกว่าอย่าเอามาปะปนอย่ามารวมกันนั่นเองนะคะเห็นไหมพี่อู๋คือพอเลื่อนวันนี้ไม่ใช่อาทิตย์หน้านะศาลนัด
ใช่ ขยับออกไปอีก4 เดือนนะ
มิถุนายน
ใช
แล้วถ้าเกิดสมมติมิถุนาไม่มาอีกคดีความเนี่ยก็จะ
่ เลื่อนออกไปนะครับนี่แหละการเป็นสักหนึ่งคดีนี่คือมันกินเวลาค่อนข้างเยอะแล้วนอกจากเรื่องของตัวเวลาที่เราต้องเสียไปแล้วเสียเงินด้วย
เลื่อนไปอีก ใช่ เสียทั้งแรงเสีย ถูกเสียเงินมากอีกด้วยนะคะอ่ะไปต่อที่อีกหนึ่งข่าวของเราดีกว่านะคะสำหรับครอบครัวของพี่พีททองเจือคือหลายคนก็ทราบกันดีว่าน้องมิย่าเนี่ยมีซิงเกิลออกมา
นะฮะ ครับ
เคยมาฝากรายการเราด้วยนั่นเองนะคะตอนนี้ค่ะชิมลางงานภาพยนตร์ต้องบอกว่าสวยนี่คนขวาสุดนี้ไม่ใช่ลูกสาวอีกคนนะคุณแม่นั่นเองนะคะตอนนี้ <laughs> มาอัปเดตผลงานใหม่กันแล้วนะคะนั่นก็คือรับงานแสดงภาพยนตร์เป็นเรื่องแรกเลยซึ่งเรื่องนี้นะคะผ่านการอนุมัติโดยคุณพ่อเรียบร้อยเลยอีกทั้งคุณพ่ออย่างพี่พีททองเจือเนี่ยก็รับหน้าที่เป็น
ใช่ ครับ คนนั้นคือแม่นะฮะ นึกว่าพี่สาว
acting coach ส่วนตัวด้วยนะคะที่สำคัญน้องมิย่าบอกว่าคุณพ่อเนี่ยตามไป train ให้ถึงกองถ่ายเลยค่ะ
โอ้
เราอยากให้น้องลองหลาย ๆ อย่างว่าชอบอะไรมากที่สุด แต่บอกเขาแล้วว่าต่อให้ติดใจการแสดงเนี่ย part ของการเป็นศิลปินก็ไม่ควรจะทิ้งด้วย คอยดูฮะคอยดูแล้วคอยดูผู้กำกับว่าเขามี feedback ไงปรากฏว่า ทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้วน้องก็อย่างเมื่อคืนนี้วันนี้จะมาถ่ายก็เป็นฉากที่ยากเพราะเป็นเหมือนเป็นฉากดราม่าที่เป็น key scene ก็ พยายามถามน้องว่าจะให้ช่วยอะไรไหม น้องก็บอกว่าเรียบร้อยแล้ว
บางครั้งคุณพ่อก็ไม่ได้อยากแบบไปพูดอะไรเยอะเพราะก็ เกรงใจพี่บอมด้วย คุณพ่อก็จะมายืนแล้วก็แบบ แล้วก็จะแบบก็เอากล้องมาถ่ายให้หนูดูด้วยว่าแบบกลับบ้านไปให้หนูดูว่าเป็นยังไงอย่างเงี้ยคุณพ่อจะถ่ายแบบ เพราะคุณพ่อเหมือนใช่เพราะว่าตอนนี้หนังก็ยังไม่ได้เปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อก็เลยแบบยังไม่อยากให้พี่บอมเห็นว่าถ่ายให้หนูดูอะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อเลยต้องแอบถ่ายให้ดู
มาดูกันที่ลูกสาวคนโตนะฮะอย่างน้องเซย่ากันบ้างนะครับก็ได้ออกมาอัปเดตอาการป่วยไทรอยด์ให้เราได้ฟังด้วยว่าตอนนี้ดีขึ้นตามลำดับแล้วแต่ยังคงต้องไปพบคุณหมอเรื่อยๆนั่นเองนะครับยอมรับว่าตอนนี้กังวลเรื่องน้ำหนักนะฮะที่ขึ้นมาถึง14
ค่ะ อืม
กิโลกรัมนะครับเพราะว่าเธอเองก็อยากจะลดลงไปให้ได้เท่าเดิมไงคือก่อนหน้านี้ก็มีเหมือนแบบทางค่ายของเกาหลีติดต่อเข้ามาเพราะฉะนั้นตรงนี้น้องเสียดายโอกาสมากนะฮะซึ่งตอนนี้น้ำหนักลงไปประมาณ
ค่ะ ใช่
1-2 โลแล้วนะครับฟังเสียงน้องกันหน่อยครับ
อืม
ตอนนี้นะคะก็ยังไม่ยังรักษาอยู่ค่ะยังไม่ได้หายดีค่ะก็ไปตรวจผลล่าสุดก็ยังต่ำอยู่ดีค่ะตอนแรกขึ้นไปแล้วนิดหน่อยค่ะแล้วมันก็ลงมาอีกนิดนึงค่ะก็เลย มันคุณหมอก็เลยบอกว่ามันอาจจะขึ้นลงขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องพยายามไม่เครียดจริงเราก็น้ำหนักแหละค่ะน้ำหนักมันก็ค้างอยู่เหมือนกับว่าพยายามออกกำลังกายแล้วก็ คุมอาหารอะไรเงี้ยค่ะมันก็ไม่ค่อยลงอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเหมือน ระบบเผาผลาญมันช้าใช่ค่ะตอนนี้เริ่มทานยาแล้วค่ะเพราะว่าเหมือนคุณหมอบอกว่าให้จะได้แบบปรับได้จริงๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเริ่มโดสน้อยๆ
ด้วยไทรอยด์ต่ำ ใช่
เข้าใจน้องเลยเรื่องของความฝันก็สำคัญแต่ว่าเอาสุขภาพเราก่อนเนาะถ้าเราแข็งแรงดีเดี๋ยวสานฝันต่อเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ
ครับ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวนี้ด้วยนะฮะส่วนวันนี้หมดเวลาของ Pop News Daily แล้วเอฟอูไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ